สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกเจ็ดนะคะพี่น้องอ่าซ้อเขียวนำเสนอตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยของพระอาจารย์ออสนะคะพี่น้องพระอาจารย์ออสให้ตัวเลขแนวทางมาแบบแตกปังๆเลยนะคะเอ่อแตกคักแตกแน่นะคะพี่น้องชม ดี เอ็น เอ ด้านข้างเลยนะคะรัฐบาลไทยเลขสูตรของพระอาจารย์ออสเข้าหกสามค่ะพี่น้องหกสามเข้าตรงๆเลยนะคะถ้าจะเอาตัววิ่งมาอยู่ในหลักร้อยนะคะก็เท่ากับสามตัวแตกเลยนะคะถ้าเราเอาหลักแปดมาใส่นะคะในหลักร้อยเข่าสามตัวแตกเลยนะคะของพระอาจารย์ออดเนาะค่ะชม ดี เอ็น เอ ด้านข้างเลยนะคะ ดี เอ็น เอ อยู่ทั้งข้างเนาะค่ะ ดี เอ็น เอ ขึ้นให้ด้านข้างนะคะแตกหกสามนะแม่นบ่พี่น้องอรอบนี้ก็ลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเลขสูตรนะคะเลขสูตรของพระอาจารย์ออดลงไปให้แล้วนะคะพี่น้องเข้าไปติดตามได้นะค่ะพี่น้องคะซ้อเขียวก็ลืมไปนะคะได้มาตัดคลิปต่อใหม่นะคะพี่น้องเอ่อขออภัยหลายๆนะคะค่ะเลขพระอาจารย์ออดนะคะพี่น้องซ้อเขียวอธิบายให้ฟังบ่ทันเบิดนะคะ ดี เอ็น เอ นะคะอ่าในเลขสูตรคำนวณนะคะไปตรงกันกับเลของค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะคะที่เป็นเลขลอตเตอรี่เนาะในเลขสูตรคำนวณงวดนี้นะคะพี่น้องสิบหกท่านว่านี่อาจารย์แตกบนแตกล่างนะคะชม ดี เอ็น เอ ไปด้วยกันเลยนะคะสองหนึ่งนะคะเข้าเต็มๆเลยนะคะล่างของเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ออสนะคะแล้วก็ไปตรงกับเลขขององค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะคะอ่าแล้วก็งวดนี้นะคะพี่น้องงวดของสองมกราคมหกแปดนี้นะคะพี่น้องเข้าไปชมได้เลยนะคะว่าตรงกันหรือเปล่ากับเลของค์ปู่ศรีภุชงค์ในงวดนี้นะคะพี่น้องปล่อยคลิปลงไปแล้วนะคะหลายมือแล้วนะคะขององค์ปู่ศรีภุชงค์เนาะค่ะยังไงก็ ค่ะยังไงก็ฝากไว้นะคะเข้าไปติดตามดูนะคะพี่น้องตัวเลขแนวทางมันหนารุ่นค่ะพี่น้องเขาสามงวดติดแล้วนะคะของพระอาจารย์ออดนะคะแล้วก็เราจะไปลุ้นกันว่าเลของค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชงวดนี้นะคะจะไปตรงกับเลขสูตรคำนวณหรือไม่นะคะพี่น้องในงวดนี้เนาะนะคะแล้วก็งวดนี้นะคะพี่น้องอ่าหลังจากชม ดี เอ็น เอ ของรัฐบาลไทยของอันเลขสูตรคำนวณแล้วนะคะเลขขององค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชค่ะพี่น้องแตกสองหนึ่งนะคะอ่าชมด้านข้างนะคะอ่า ดี เอ็น เอ อยู่ด้านข้างนะคะนี่คือ ดี เอ็น เอ นะคะชมได้เลยนะคะแตกสองหนึ่งอีหลีค่ะพี่น้องมื้อนั่นเป็นมื้อวันที่สิบสองธันวาคมหกเจ็ดค่ะพระอาจารย์ออดได้เชิญซ้อเขียวไปถ่ายคลิปถ่ายทำอยู่นะคะไปร่วมงานอัญเชิญองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชเข้าไปอยู่ในร่างนะคะอัญเชิญขึ้นไปอยู่ในร่างเพิ่นนะคะหลังจากที่เปลี่ยนโฉมเดิมนะคะสีแดงนะคะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะคะพี่น้องก็กลายเป็น อ่าสีทองบ่พี่น้องนะคะถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะแล้วก็ อ่าองค์ปู่ศรีภุชงค์นะคะวันนั้นก็ได้มีงานบวงสรวงขึ้นนะคะพี่น้องบวงสรวงขึ้นมาแล้วเลขที่พระอาจารย์ออดได้นะคะซอเขียวติดงานอัน ซอเขียวติดงานอยู่ งานปฏิวัตินะคะเข้ากรรมอยู่สิบกว่ามือมาบ่ได้ค่ะพี่น้องก็เลยขอตัวเลขผ่านทางไลน์กับพระอาจารย์เนาะอ่าพระอาจารย์ส่งเลขมาให้เลยนะคะลอตเตอรี่มาให้เลยนะคะสองหนึ่งเข้าเต็มๆค่ะพี่น้องอ่าแล้วรอบนี้ก็เป็นคือเก่าอีกแล้วนะคะพี่น้องเป็นเหมือนเดิมแต่จะเป็นเลขหางประทัดนะคะเป็นน้ำหยังเป็นหยังคือมีการบวงสรวงอีกมือนี้นะคะวันที่ยี่สิบหกนะคะเอ่อคือได้มีงานบวงสรวงเนาะค่ะบวงสรวงเพราะว่าเพิ่นได้เลขจากสองหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นซื้อองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชที่เป็นร่างมนุษย์โดยเป็นองค์ปู่ฤาษีนะคะมาถวายองค์ปู่ที่อ่าวัดพระอาจารย์ออดนะคะพี่น้องอ่าที่วัดป่าบ้านโคกหงวัดดงสะพังทองนะคะอ่านำมาถวายพระอาจารย์ออดก็เลยจัดงานบวงสรวงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องเออก็เลยกลายเป็นที่มาของตัวเลข งวดนี้นะคะพี่น้อง
มาทีหลังเลย
ค่ะเป็นที่มาของเลข สองหนึ่งนะคะรอบนี้ก็เป็นอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะก็เลยเป็นที่มาของเลขงวดนี้นะคะพี่น้องคะค่ะหวังว่างวดนี้จะแตกปังๆแท้แน่นอนนะคะพี่น้องถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้เบื้องท่านก็เอาเหรียญเล่าก็ได้นะคะพี่น้องคะค่ะถ้าเกิดว่าดูไม่ทันนะคะก็เอาไว้ไปลุ้นในหวยรัฐบาลไทยก็ได้นะคะพี่น้องคะค่ะสำหรับสามตัวแตกนะคะงวดนี้เนาะอาจารย์ ส่งมานะคะพี่น้องอ่าซอเขียวค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางสู่ช่องค่ะความเคารพและศรัทธาของซอเขียวที่มีต่อพระอาจารย์ออดนะคะพี่น้องมีงานอันใดมีเรื่องอันใดพระอาจารย์ออดก็จะส่งข่าวส่งเรื่องเล่ามาให้นะคะพี่น้องไปบ่ได้อาจารย์เอิ้นซอเขียวไปอยู่นะคะไปร่วมงานอยู่แต่ว่าซอเขียวติด อ่าพาแม่ไปหาหมอค่ะพี่น้องแม่บ่สบายนะคะแล้วก็พาน้องพุทโธไปหาหมอนำค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปค่ะพลาดงานนี้นะคะพี่น้องก็ขออภัยหลายๆนะคะได้กระส่งเลขมาให้คือเก่านะคะอ่าแต่ก่อนซอเขียวกะแลนอยู่ซุมื้อนะคะไปถ่ายพระอาจารย์ออดไปถ่ายคลิปอยู่ตลอดนะคะไปอยู่เรื่อยนะคะพี่น้องอ่าซอเขียวก็เลย บ่ขาดสายนะคะกับพระอาจารย์ออดก็เลยต้องทำอ่าต้องลงตัวเลขอยู่ตลอดนะคะพี่น้องคะซอเขียวก็ ถือว่าเป็นจังบุญจังคุณอยู่นะคะพี่น้องอ่าตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์ออดก็ได้เนาะค่ะเข้ามาแบบปังๆนะคะรัฐบาลไทยเข้าสามงวดติดแล้วนะคะพี่น้อง รอบนี้นะคะเป็นขององค์ปู่ศรีภุชงค์ในตัวเลขหางประทัดแล้วก็ความสูงขององค์ปู่ฤาษีแล้วก็หน้าตักนะคะพี่น้องมีมาให้นะคะแล้วก็วันที่นะคะวันที่ที่ทำเลยนะคะพี่น้องเมื่อเมื่อที่บวงสรวงองค์ปู่อ่า ศรีภุชงค์เนาะ อ่าร่างในร่างมนุษย์นะคะพี่น้องอ่าเป็นวันที่ยี่สิบหกนะคะวันที่ยี่สิบหกเห็นบ่อยู่วัดป่าบาบิงกำหนดวันที่จังซี่ละออกเด้พี่น้องอ่าออกเสยนะคะพี่น้องในวันที่ก็ได้เนาะบ่ควรประมาทเด้เนาะพี่น้องเอ่อมาได้ในทุกรูปแบบนะคะแล้วบัดนี้เมื่อลาสิกขานี่ก็บ่แน่เด้พี่น้องเอ่อเมื่อพวกซอเขียวลาสิกขานี่ก็ได้อันนี้ก็คือกันบ่แตกต่างกันในวันกำหนดงานก็ไม่ควรประมาทนะคะตัวเลขแนวทางพระอาจารย์ก็ส่งมาให้แค่เลขหางประทัดแล้วก็เลขความสูงของอ่าร่างของอันองค์ปู่เนาะค่ะอาจังไดเฮาก็ไปตามตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยของเลของค์ปู่ศรีภุชงค์งวดวันที่สองมกราคมหกแปดกันได้เลยจ้าพี่น้องคะก็มาสรุปตัวเลขแนวทางขององค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะคะสองมกราคมหกแปดค่ะพี่น้องของเลขหางประทัดนะคะพี่น้องเลขหางประทัดอาจารย์ได้มานะคะสามแปดหกนะคะพี่น้องแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะเมื่อตัวเลขดูพี่น้องเป็นตะเป็นตัวเก่าบ่ตัวเดิมนะคะนี่อ่าเป็นตัวเดิมเลยนะคะเออสามแปดหกห้าเจ็ดนะคะเลขสองตัวคือห้าเจ็ดนะคะเว้าซื่อๆถอดพี่น้องเลขหางประทัดที่พุ่มวัดอ่าบ้านโคกห้องวัดดงสะพังทองนี่นะคะพี่น้องของเลของค์ปู่ศรีภุชงค์วายย่ามใดแตกย่ามนั่นค่ะพี่น้องอันนี้เอาเรื่องจริงมาคุยกันนะคะพี่น้องตามที่ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปขององค์ปู่ศรีภุชงค์เนาะสถิติเดิมนะคะย้อนหลังดูได้เลยนะคะพี่น้องมาจริงนะคะแตกจริงนะคะในเลขหางประทัดเนาะอ่าแล้วบัดที่นี่พี่น้องส่วนสูงบัดนี้ส่วนสูงขององค์ปู่อันร่างเนาะอ่าร่างเหมือนนะคะอ่าร่างของปู่นะคะที่ซื้อมาถวายนะคะร่างปู่ก็ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนนะคะหน้าตักหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอ่าวันที่ยี่สิบหกนะคะอย่าลืมค่ะพี่น้องว่าเป็นตัวเลขแนวทางใดเบิดค่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะนี่คือวันที่นะคะแล้วก็ความสูงอ่าความกว้างของหน้าตักนะคะคือหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอันนี้ก็คือความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะคะวันที่ยี่สิบหกนะอ่าแล้วก็เลขหางประทัดนะคะพี่น้องสามแปดหกและห้าเจ็ดค่ะพี่น้องอ่าอย่าลืมนะคะว่าเลขอ่าช่วงนี้เริ่มเข้าดีเดินดีมากนะคะสำหรับเลขของพระอาจารย์ออดเนาะค่ะซอเขียวก็ขอฝากไว้ให้เป็นแนวทางแคปหน้าจอค่ะพี่น้องใส่ดุลพินิจพิจารณานะคะถ้ามีเรื่องใดการใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะคะพี่น้องคะค่ะจังใดซอเขียวค่ะจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ